นี่เราก็ไปข้างๆแวบแล้วเราก็ยอ ยอตรงโคนมันนั่นแหละ เออ มันดูเสียวดิ แต่จริงๆแล้วมัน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 ก็ไม่ได้เสียวเลยขนาดนั้น เกือบเกือบขีด <laughs> เอามา ฟึบ ฟึบ โอ้ย <laughs> สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รายการอะไร บินเล่นกันเช้าวันอาทิตย์ นะครับ คลิปนี้เรามาทำอะไรเล่นกันดีล่ะ เรามายอกันดีกว่า ยอ ยอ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  ยอ ยอย่อ ถ้าเรายออย่างเดียวเนี่ย มันก็จะแปลกๆนะ อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ ยออย่างเดียว ยออย่างเดียว มันก็จะโค้งๆเห็นไหม ถ้าเราบินบินไปตรงๆนะ ถ้าเราบินเนี่ย ขณะที่เราบินไปข้างหน้าใช่ไหม เราต้องเอียงโดรนไปข้างหน้าถูกปะ เออ เวลาเราเดินหน้า เวลาเรายอเนี่ย เห็นไหมครับ เส้นขอบฟ้ามันจะโค้งๆงงๆ อืม ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเรายออย่างเงี้ย เราก็สามารถบินถอยหลังได้นะ เนี่ย เห็นไหม อืม ถ้าเรายออย่างเดียวโดยที่ไม่ผสมโลนะ นะครับ เห็นไหม อ่า เราก็จะถอยหลังได้ เพราะเรา เพราะเราเดินหน้าเราเอียงโดรน พอเรายอครบร้อยแปดสิบเนี่ย เราก็ยังอยู่คงที่เหมือนเดิม อืม เราก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมนั่นแหละ โดรนอะ เอียงไปข้างหน้าเหมือนเดิม แต่เพียงแต่ว่ากล้องเราอะมันหันหลัง ใช่ไหม เออ เราก็เลยถอยหลังได้ อ่า ดูนะ เวลายอ มันก็จะโค้งๆ งงๆ เว้ย <laughs> หนักหนัก ใช้แบต สี่ เอส สองพันสอง หนักอึ๋ง อ่า แล้วตอนนี้ถ้าเรายอโดยการผสมโรเข้าไป สังเกตเส้นขอบฟ้า มันจะเรียบ เห็นไหมครับ ถ้าเราผสมโลเข้าไปด้วยนะ อืม นี่เลย มีสองแบบ ยอแบบผสมโล นะครับ มันก็จะ แบนๆ เห็นไหม เส้นขอบฟ้ามันก็จะเรียบๆ อืม ยอ ถ้าเรายอใกล้วัตถุอ่ะ มันก็ดูแปลกตาดีนะ อ่า นี่ เห็นไหมครับ ยอใส่โคนต้นไม้เนี่ย ว้าวดีนะ มันภาพภาพมันดูแบบ โอ้ อะไรนี่ นี่ ดูเหมือนดูเหมือนเราบินใกล้นะแต่จริงๆแล้วอะ เราก็บินใกล้นั่นแหละ <laughs> นี่เข้าไปใกล้ๆข้างๆครับยอใส่มันเห็นไหม มันว้าวนะมันสวยดีผมว่า ชอบชอบ นี่ ใกล้ไปเปล่าเมื่อกี้ <laughs> วู้นี่ครับ ยอในการผสมโลนะ เข้าไปที่โคนต้นไม้นั่นแหละแล้วก็ ยอใส่มัน ต้นไม้อยู่ซ้ายเราก็ยอซ้าย ต้นไม้อยู่ขวาเราก็ยอขวานะครับ ย่อ ย่อโย นะครับ บินถอยหลังเราก็มาผสม ถ้าเรา แหมแล้วแต่ลูกเล่นนะครับถ้าเราจะยอไม่ผสมก็ได้มันก็แปลกตาดี นี่เราก็บินถอยหลังไปฟึบ นี่บินถอยหลังไปเรื่อยๆ จะเจอต้นไม้ไหมไม่รู้ <laughs> นี่ บินถอยหลังเห็นไหมครับมันก็โดรนมาก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันแหละตำแหน่งเดิม อืมตำแหน่งเดิมที่เราบินเดินหน้าไปเนี่ย เนี่ย เส้นขอบฟ้าเราจะอยู่ต่ำเห็นไหมเพราะเราเพราะเราต้องเงยกล้องขึ้น เฮ้ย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  รอดได้ไงก่อน อ่าบินถอยหลังเราก็ต้องเงยกล้องขึ้น นะครับ ไม่ยากบินถอยหลังไม่ยากโอ้ยเรียบร้อยครับ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย รายการ วิ่งเก็บกันวันอาทิตย์จริงๆ เหนื่อยเลย โอเคนะครับ ยอ ก็จะมีทั้งการผสมโลและไม่ผสมโลเนาะนี่อย่างนี้เขาเรียกแฟดยอ ถ้าเราผสมโลเนี่ยเออ ฝึกบ่อยๆครับเดี๋ยวมันจะเรียบ แฟดย่อ ผสมโล ถ้าไม่ผสมมันก็จะ นี่โค้งๆงงๆนะครับ อ่าไม่ผสม แบบเห็นไหม โอ้ โอเคนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ กับ เรื่อง ยอแบบย่อๆนี่ยอใส่โคนต้นไม้ กับทริปเทคนิคการยอใส่โคนต้นไม้โอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บินเล่นก่อน แดดออกแล้ว